เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Gaming Channel ใน part นี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำ quest Ultimate Spellbook กัน อ่า เราจะได้อะไรจาก quest นี้ก็คือเราจะได้หนังสือ Ultimate Spellbook นั่นเอง ซึ่งจะเอามาใช้กับ skill Reading Spellbook ของ Warlock นะครับ ทำไมผมต้องทำ quest เพราะว่าผมต้องการ skill Comet Reading Spellbook ไง ซึ่ง Comet เนี่ยมันเป็น Ultimate นะ มันไม่สามารถแลกซื้อได้เลย มันต้องทำ quest นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องมีก่อนที่จะทำ quest ได้ก็คือ Warlock Level หนึ่งร้อยสี่สิบ นะขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เอ่อ เงินจำนวน หนึ่งล้าน zeny นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่เคยไปเมืองใหม่เลยต้องบวกไปอีก ห้าหมื่น zeny นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีไอเทมชนิดนี้ นี่ Burning Heart นะครับ drop ได้มาจาก เอ่อ แมกมานะ ถ้าเกิดใครไปเก็บแมกมาก็เก็บไอเทมอันนี้ไว้ด้วย สี่สิบ อันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะฮะ อย่างแรกคุณจะต้องวาร์ปมาที่เมืองเกฟเฟนหรือว่าเมืองนักเวทก่อนนะครับ แล้วก็เดินไปที่สมาคมนักเวทที่อยู่ ซ้ายบน ตามผมมา อ่า แล้วก็เดินเข้ามาในสมาคมนักเวทนะครับ พอเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บก็เดินเข้ามาคุยกับเลียคนนี้นะ แล้วก็เลือก อ่า คือถ้าเกิดเราต้องการทำ Ultimate Spellbook เราก็เลือกข้อสุดท้ายนะครับ ข้าต้องการ Ultimate Spellbook นะ เลือกเสร็จ พอคุยกับคนนี้เสร็จปุ๊บก็มาคุยกับคนข้างๆ Master Warlock นะครับ แล้วก็เลือก เกี่ยวกับหนังสือสุดยอดเวทมนต์ข้อสุดท้ายนะครับ อ่า พอเลือกคุยกับเขาเสร็จปุ๊บเขาต้อง เขาจะให้เราเดินทางไปที่มิดการ์ดนะครับ อ่า วิธีการก็คือไปคุยกับแมวในอีเดนนะ ตามผมมา โอเคครับ ก็คุยกับ เอ็น พี ซี Eden เพื่อจะเดินทางเข้าไปใน Eden นะ พอเข้ามาใน Eden เสร็จปุ๊บก็เดินขึ้นมาข้างบนคุยกับแมวตัวเล็กสีดำๆตัวนี้นะครับ เพื่อ เข้าไปยัง New World กัน อ่า ผมลืมแจ้ง สิ่งที่คุณจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณจะต้องทำ quest ไปเมือง เอ่อ ไปเมืองดันด้วงได้นะครับ เมืองดันด้วง ซึ่งมันจะต้องมีแหวน แหวนอันนี้นะ นี่ Light of Eldicast เนี่ยครับ นะครับ เพราะว่าเรา quest ของเราเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่เมืองนั้นด้วยนะ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่ยังไม่ทำก็ผมทำผมทำคลิปสอนไปแล้วนะครับสำหรับ quest เอ่อทำแหวนแปลภาษา นะคุณจะต้องมีแหวนแปลภาษาก่อนนะครับ ถึงจะทำ quest ไปดันด้วงได้นะครับ ผมทำไว้ให้แล้วทั้งสอง quest เลย โอเค พอเรามาที่ New World เสร็จ เราก็เดินไปคุยกับ ชายที่ชื่อ กาฟอสนะครับ ซึ่งเขาจะอยู่ตรงนี้ นะ คุย โอเค พอคุยกับกาฟอสเสร็จนะครับ เราจะต้องไปที่เมืองเอลดีแคส อ่าวิธีการก็คือถ้าเกิดเรามีแหวนแล้วเราก็ สวมใส่แหวนนะ สวมใส่แหวนเสร็จ มันก็จะมี skill อยู่ที่ miscellaneous นะครับ ก็ double click ไปที่ skill แล้วก็จะ warp ไปที่เมือง เอลดีแคส เนี่ยฮะ อ่า แล้วก็เดินขึ้นไป คือเราต้องไปที่ map ตอนนี้เราอยู่นี่นะครับ เอลดีแคส สอง ก็คือเดินขึ้นไปข้างบนนะ อ่า แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนครับ อ่า แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนครับ เดิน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  อ่า เข้า เข้าวาร์ปนี้นะฮะ เข้าไป เสร็จปุ๊บเราก็จะเข้ามาอยู่ในห้อง อ่า เราก็เดินมาบริเวณซ้ายมือนะครับ แล้วก็คุยกับ เมืองเมืองนี้นะ ควรจะต้องใส่แหวนแปลภาษานี้ด้วยนะครับ เนี่ย เราถึงจะ อ่า อ่านออกได้ว่า อ่านว่าอะไรนะครับ อ่า เราก็กดที่ลิฟต์นะ แล้วก็ขึ้นไปยังชั้น Archive Room นะครับ พอขึ้นมา Archive Room เสร็จ หาหนังสือบริเวณซ้ายมือตรงนี้ คุยกับหนังสือนะครับ คุย อ่า คุยไปเรื่อยๆนะครับ คุยไปเรื่อยๆ อ่า นี่คือที่เราต้องการนะครับ พอเราคุยไปเรื่อยๆเสร็จ จนกว่าจะได้ เขาจะบอกว่าต้องประกอบ สี่สิบ Burning Heart แล้วก็ไปที่ Thor Volcano Dungeon นะครับ คือเราจะต้องไปที่ดันนี้นะ ถ้าเกิดเป็นดันอื่นน่ะ แสดงว่าไม่ใช่นะครับ ดันอื่นเนี่ย มันจะไปที่ อย่างเช่นดัน เอ่อ Ice Cave อย่างเงี้ยครับ หรือว่าคุณหลุนเนี่ย มันจะไปทำ quest สำหรับ skill Theta นะ แต่ถ้าเกิดต้องการ Comet จะต้องไปที่ Thor Volcano Dungeon เท่านั้นนะครับ โอเค พอเราได้รับ quest ไปที่ Thor Volcano Dungeon แล้วเนี่ย เราก็เดินทางไปที่ dungeon นั้นกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราเดินทางมายัง map ลิงไฟนะ เพื่อจะไปดัง dungeon ต่อ Thor Volcano นะครับ เราจะต้องซื้อ warp จากมอนเทล่าก็ได้นะ บอกพระว่ามาลิงไฟนะครับ ก็เสียค่า warp ไป พอมาลิงไฟเสร็จปุ๊บก็เดินขึ้นมา warp บนนะ มาไปแล้วก็เดินเข้ามา dungeon นะครับ ที่เราจะต้องไปคือชั้นสอง เข้ามาเสร็จปุ๊บก็ warp เลยนะฮะ เพราะว่ามอน map นี้โหดมาก เพื่อจะไปยัง นี่ดูดิ อือหือ อ่า อันนี้ใกล้หน่อยก็คือมา มายังขวาล่างนะครับ นี่เข้า warp มาขวาล่าง พอมาชั้นสองแล้ว มอนไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังโหดอยู่ แต่ไม่ได้โหดมากเท่าชั้นหนึ่งนะครับ เราก็ อ่า ใกล้ถึงแล้วนะ ไปได้ไหม ต้ม แข็งไป นั่นแหละ ดีแล้วนะครับ แล้วก็เดินมา ใกล้แล้ว เราต้องไม่ตายนะฮะ เราต้องไม่ตาย เราคือผู้อยู่รอด แล้วก็เดินมา บริเวณนี้นะครับ แล้วก็คุยกับ Powerful Lava Energy ตรงนี้นะ คุยหนึ่งที่ ปึ๊บ ตึงล้มเหลวในการสร้างแก่นสารโดยใช้ สี่สิบ Burning Heart ถ้าเกิดขึ้นล้มเหลวอย่างนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราต้องไปหา สี่สิบ Burning Heart ใหม่นะครับ เพราะว่าของที่เรามีเนี่ย ถูกใช้ไปแล้วก็ล้มเหลวนะ เราต้องไปหามาเพิ่มนะครับ โอเค โอเคครับ หลังจากที่ผมไปหาของมาเพิ่มอีก สองร้อย ชุดนะ เอ้ย สองร้อย อันก็คือประมาณ เท่าไหร่อ่ะ ห้ารอบนะครับ ได้อีกห้ารอบ หวังว่ารอบนี้น่าจะติดแล้วนะ ถ้าไม่ติดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ห้ารอบ กดไปที่นึง ได้ไหม ล้มเหลวนะครับ อีกสี่รอบ รอบที่สามก็ยังไม่ติดนะครับ อ่ะ รอบที่สี่ไป ล้มเหลวจริงเหรอ รอบที่ห้า เย่ ในที่สุดก็ได้ ในการสร้างลาวาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสียไปทั้งหมดห้ารอบ โอ้โห เอาเรื่องอยู่เนี่ย โอเค หลังจากที่เราได้ไอ้ลาวานี่เสร็จแล้วนะครับ อ่า พอหลังจากที่เราได้หินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปยัง New World นะครับ ที่แคมป์ แคมป์ซ้ายนะ วิธีการไปก็น่าจะรู้แล้วล่ะตอนนี้ คุยกับแมวในอีเดนนะครับ อ่า แล้วก็เดินมาที่ขวามือ คุยกับแมวอีกทีนึง แล้วก็คุยกับแมว อ่า เพื่อจะมาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อ กาฟอส อยู่ขวามือนะครับ นี่นะ กาฟอส คุยกับเขา ใช่ครับพบแล้ว โอเค แล้วเขาจะขอเงินเรานะครับ หนึ่งล้าน zeny เห็นไหม เราก็ต้องเตรียมเงินมา แน่นอน ข้าเตรียมมาให้แล้ว หนึ่งล้าน zeny หนึ่งล้าน zeny หายวับไปกับตาแล้วเราก็จะได้สมุด Comet มานะฮะ เรียบร้อย ได้สมุด Comet มาเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ วิธีการใช้ อ่า ไหนๆ ผมมาตรงนี้แล้วก็สอนวิธีการใช้ไปเลยแล้วกันนะครับ ผมไล่ skill นี้ได้ไหม น่าจะได้แหละ วิธีการใช้นะฮะ ผมขอเอ่อเป็นแหวนหน่อยแล้วกัน แล้วก็ใส่หมวกอันนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องมี skill เอ่อ reading spell นะฮะ reading spell อันนี้ แล้วก็มี skill release นะครับ สอง skill ซึ่งผมตั้งเอาไว้แล้ว วิธีการใช้จะต้องมีสมุดอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็กดนี่ reading spell book ขึ้นมา เลือก เลือก skill หนังสือที่เราต้องการนะครับ พอเลือกเสร็จก็กด release นะ release ใส่ไป เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาลองไปใส่ในมอนดูนะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ให้ดูนะฮะ ขั้นตอนการใช้ก็คือคุณจะต้องมี skill reading spell book นะครับ แล้วก็มี release นะฮะ แล้วก็ต้องมีหนังสือ skill ที่เราต้องการอยู่ในตัวนะครับ อ่า วิธีการใช้คือเรากด reading spell book ไปทีนึง เลือกหนังสือที่เราต้องการนะครับ ดับเบิลคลิกก็ได้นะ แล้วก็กด release ใส่ monster นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าทำไมผมถึงปล่อยไม่ออก เพราะว่าผมยังไม่มี Red Gemstone อยู่ในตัวนะ เพราะว่า Comet มันต้องใช้ Red Gemstone สอง อันนะครับ แล้วก็ถ้าหากถูกใจเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมและติดตามเอาไว้พบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ